I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down. Trying to catch me howling at the moon. When it rains, it pours. Water's up to my
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็
I will find
ก็อย่างที่รู้กันคือเป็นเพื่อนหอวังเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าก็คือไม่ได้เป็นเพื่อนที่แบบอยู่กลุ่มเดียวกัน อาจจะรู้ว่าอยู่ชั้นเดียวกัน แต่ได้รู้จักจริงๆอ่ะคือม .5
From the moment the breath within your lungs escapes. You say someday we will wake up and the memories will all but fade. But in this moment we're together, nothing can erase this day.
ไม้หลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนีหีบ
Well, the coffee's on the counter and the news is banging on the door.
ดีนะเปิดให้ลูกดูบ่อย
In the midst of these distractions, it's the silence that's worth fighting for.
ก่อนจะผ่านไปนะคะ ในฐานะที่เห็นคู่นี้มาตั้งแต่แรกนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ใหม่แพทนะคะรักกันหวานชื่นไปนานๆ แล้วก็ดูแลแพทให้ดีเหมือนวันแรกที่
Nothing can erase.
มาคุยกันว่าอยากจีบแพทนะคะ
ก็ ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันมาแล้วกัน และก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปตลอด ก็จะรักแพทไปตลอดครับ
If the four winds blow away, Take aim and face the day.
น่ารักทั้งคู่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะยืนระยะกันได้ถึงขนาดนี้ เชื่อมั่นว่าทั้งสองก็จะครองรักกันและมีความสุขกันต่อไป ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยกน้องแพทให้ใหม่หน่อยนะครับ
แล้วหลานใหม่ จะต้องดูแลแล้วก็เป็นสามีที่ดี ของหลานแพทย์ของเรานะครับถ้าทางฝ่ายชายให้คำมั่นสัญญาอันนี้ได้ เดี๋ยวเราก็จะปรึกษากันว่าเราจะยินยอมยกให้ไหมเราขอคำมั่นสัญญาอันนี้ก่อนได้ไหมครับ
ก็จะขอบอกว่า สัญญาและก็จะทำตามแล้วก็เต็มใจที่จะดูแลแพทเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณมากครับ
You and me, baby, loving like crazy, praying that it never ends. Yeah, you and me, darling, we've really got something the world just can't understand.
นี่จะให้พูดถึงความเหมาะสมในการที่จะรับเจ้าสาวไว้เป็นคู่ความดีของเจ้าบ่าวเป็นอย่างไรแค่ไหน ถ้าจะให้ผมในฐานะที่เป็นพ่อเป็นคนพูด ผมว่ามันจะยาวจนถึงผมต้องเลี้ยงข้าวเย็นอีกมื้อหนึ่งครับ
ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขจับมือกันอย่าปล่อยมือนะคะ ร่วมกันสร้างครอบครัวให้มั่นคงเจริญก้าวหน้ายั่งยืนยาวนานตลอดไปขอบคุณค่ะ
You and me, baby, loving like crazy, praying that it never ends.
ไม่รู้จะอวยพรอะไรจริงๆ มันยาว ผมว่าของลุงพรชัยแค่วันเดียวผมต้องขอ3 วันเนาะ นะครับ ก็มีความสุขเยอะๆครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
เชื่อมั่นว่าการเดินทางในชีวิตคู่หลังจากนี้เนี่ยไม่ว่าจะมีความสุขหรือมีอุปสรรคทั้งคู่ก็จะจับมือแล้วก็ก้าวผ่านไปได้อย่างแน่นอน
ถ้าทุกคนรู้จักแพทกับใหม่ดีนะครับแพทกับใหม่เนี่ยจะเป็นตัวแทนของความรักที่ธรรมดามากครับ แต่พิเศษที่สุดเลย
My love for you is
สิ่งที่ประทับใจกับใหม่ก็คือ ไม่ว่าจะทะเลาะอะไรกันใน 20 ปีมานี้ก็ เราไม่เคยที่จะพูดคำว่าเลิกกันเลยค่ะ
ความที่บอกว่าประทับใจเหตุการณ์มันไม่มีความประทับใจเหตุการณ์อะไรเพราะว่า มันมีความสุขตลอดเวลา ที่อยู่กับแพท
Something the world just can't understand. Yeah, it's you and me falling in love every
จะรักและดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ก็คือสัญญากับครอบครัวแพทไว้แล้วว่าจะไม่ปล่อยมือแล้วก็จะดูแลแพทตลอดไปครับผม